สวัสดีครับอยู่ผม KRACIDRID นะผมวันนี้อยู่ในเกม Storefront นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรเกี่ยวกับร้านร้านนี้นะผมไม่รู้เป็นร้านอะไรด้วยแต่มีแฮมเบอร์เกอร์เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเนื้อเกมมันจะเป็นยังไงปะอืมฉันตื่นขึ้นมาในที่ที่ไม่คุ้นเคยเลยอะอากาศก็อบอ้าวถนนโล่งไปหมดของใช้ส่วนตัวก็หายไปสิ่งเดียวที่เห็นคือร้านสะดวกซื้อเก่าๆที่ตั้งโดดเดี่ยวอยู่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมฉันถึงมาอยู่ที่เนี่ยนะแต่มีบางอย่างบอกฉันว่าฉันต้องเข้าไปข้างในร้านเนี้ยเนี่ยนะอยู่นี่เองตรงเวลาอีกแล้วนะใครพูดวะกูหรือมันเออเราเคยเจอกันเหรอครับเออไม่อะฉันคาดหวังว่าจะมีคนอย่างคุณปรากฏตัวแค่นั้นแหละคาดหวังเพื่ออะไรอะอยากให้ช่วยหน่อยอะไม่นานหรอกเห็นไม้กวาดนั่นไหมอะคุณต้องการให้ฉันกวาดพื้นงั้นเหรอก็คงอย่างนั้นแหละฟังนะฉันแก่แล้วอะอยากให้มีความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆจะดีมากเลยโอเคฉันทำไม่ได้แต่ทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะก็เพราะว่านายอยู่นี่ไงล่ะนั่นคือเหตุผลที่ฉันต้องการแค่นั้นแหละเธอช่วยฉันหน่อยละกันฉันมั่นใจว่ามันจะคุ้มค่าแน่นอน <sighs> โอเคหยิบมาถูแล้วทำไมกูต้องมาตื่นหน้าร้านมึงด้วยเนี่ยอันนี้เศษฝุ่นหรือเศษขี้ครับทำไมมันใหญ่เบ้อเร่ออย่างเงี้ยฉันทำความสะอาดเสร็จแล้วมีอะไรให้ช่วยอีกไหมนะแค่นั้นก็เพียงพอแล้วขอบสำหรับคืนนี้นะสำหรับคืนนี้เหรอใช่ร้านค้าต้องเตรียมพร้อมเสมอใช่ไหมล่ะพรุ่งนี้ก็มาใหม่แล้วกันนะเด็กน้อยฮะนายเรียกฉันว่าเด็กน้อยเหรอขอโทษทีโคดี้แล้วนายรู้ชื่อฉันได้ยังไงอ่ะดูหน้าขนลุกอะไรบางอย่างอ่ะมันแค่เมืองเล็กๆอ่ะนายเพิ่งย้ายมาใหม่ใช่ไหมล่ะเพิ่งย้ายมาที่นี่อาทิตย์หนึ่งแล้วอ่ะคุณควรพักผ่อนนะโคดี้ฉันจะพิจารณาว่าจะให้อะไรตอบแทนนายนะฉันชื่อเลลอยโอเคกูต้องกลับบ้านใช่ไหมฉันบอกตัวเองว่าจะไม่กลับไปแต่เท้าก็ยังพาฉันเดินต่อไปบางทีฉันฉันอาจจะจริงจังเกินไปมันเป็นสถานที่เงียบสงบที่ให้ความรู้สึกคุ้นเคยเกินไปฉันก้าวเข้าไปข้างในคาดหวังว่าจะพบกับความเงียบสงบแบบเดียวกันฉันไม่คาดหวังว่าจะรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองอยู่มากลับมาอีกแล้วอะทำไมเท้าเราสั่งวะโอเคฉันกลับมาแล้วตามที่นายบอกเมื่อวานเนี้ยเยี่ยมเลยคนส่วนใหญ่ไม่ได้จริงจังกับอะไรที่นี่หรอกฉันพูดแบบนั้นอะในงานศพของพวกเขาอะนะฮะนี่ก็หาเหมือนกูเลยเฮียเหมือนมึงรู้ใจกูอะไม่มีอะไรหรอกอืมก็แค่สำนวนโวหารให้ฟังเฉยๆอะฉันมีงานอื่นให้เธอทำอีกนะอะไรอีกอะโอเคง่ายมากแค่เอาขยะออกไปแล้วก็งานก็ง่ายด้วยจริงไหมล่ะเสร็จแล้วก็มาคุยกับฉันแล้วกันนะเนี่ยเหรอแล้วตรงนี้มันใส่ไม่ได้เหรอแล้วทำไมต้องไปใส่ตรงนี้ด้วยอ่ะงงเฮ้ย อะไรของมึงเนี่ยลุง ดูเหมือนนายจะทำหน้าที่ได้ดีแล้วนะขยะถูกย้ายแล้วเรียบร้อย อย่ามาแอบทำแบบนี้สิ รู้สึกเหมือนติดอยู่ที่เดิมทำสิ่งเดิมๆทุกคืน บางครั้งสิ่งต่างๆก็ไม่ได้เคลื่อนไหวเร็วอย่างที่คุณต้องการนะ แต่คุณต้องรักษามันไว้นะลูกชาย พักผ่อนเถอะพรุ่งนี้ค่อยกลับมาทำใหม่เดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำอะไรต่อไป คืนนั้นฉันแทบจะนอนไม่หลับเลยอะเลลอยที่เดินตามหลังฉันไม่ใช่แค่ความตกใจแต่เป็นเพราะรอยยิ้มของเขาหลังจากที่ฉันเดินกลับราวกับรู้อะไรบางอย่างที่ฉันไม่รู้ฉันจึงเดินกลับมาไม่ใช่เพราะนิสัยแต่เพราะฉันต้องการเข้าใจว่าทำไมฉันยังคงหันหลังกลับขณะที่ฉันเดินผ่านอาคารอพาร์ตเมนต์ที่เอียงร้านค้าก็ปรากฏขึ้นในสายตาอีกครั้งรอคอยเหมือนเช่นเคย อะไรวะคราวนี้อยากให้ทำอะไรอ่ะเช็คให้แน่ใจว่าห้องน้ำทุกห้องว่างนะเข้าใจไหมไม่มีใครรู้หรอกว่าใครจะเดินเข้ามาตอนที่ฉันไม่มองนะน่าจะเป็นเรื่องง่ายๆนะเช็คห้องน้ำ อุ้ยเฮ้ยไม่ได้เคาะประตูเลยอ่ะโอ้ยขอโทษนะครับคุณผู้ชายเออไม่คิดว่าจะมีใครอยู่ในห้องน้ำอ่ะก็เห็นอยู่แล้วนี่คุณไม่ได้เป็นคนละเอียดอ่อนเลยอ่ะเออใช่ครับผมขอโทษนะครับผมฉันทีหลังฉันจะเคาะประตูก่อนฉันชื่อเดเมียนนะนะฉันเดาว่าลีรอยคงกำลังบังคับให้นายทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆของเขาอยู่ใช่ไหมใช่ทำไมอ่ะฉันแค่อยากช่วยเขาเฉยๆอ่ะนั่นแหละที่พวกเขาพูดกันอ่ะแวะมาบ้านฉันคืนนี้หน่อยสิมีบางอย่างที่ฉันต้องบอกนายนะแต่พูดไม่ได้แถวนี้อ่ะ แล้วกูก็มาบ้านมันแบบในชั่วพริบตา ไม่กินแล้วเธออย่างเงี้ยรอบๆที่นี่มันสกปรกไปหมดเลยอะนะขอโทษด้วยแล้วกันโอเคนี่มันเรื่องอะไรกันอะลากฉันมาที่นี่ทำไมอะคุณและฉันน่ะอยู่ตรงกลางไม่ใช่ความตายเสียทีเดียวไม่ใช่ชีวิตเสียทีเดียวอะมันคือนรกต่างหากอะที่เราเป็นอยู่อะนะมีรถเสียอยู่คันนึงอย่างที่คุณอาจจะเดาได้คุณกับผมเกี่ยวข้องกันฮะ แล้วเราก็นึกย้อนมาครับผมคืนนี้ก็เหมือนคืนอื่นๆคุณขับรถดึกหลังเลิกงานข้างนอกดูผ้ามัวและเงียบสงัดถนนทอดยาวราวกับชั่วนิรันดร์ว่างเปล่ามีเพียงไฟหน้ารถเท่านั้นฉันกำลังมาทางตรงข้ามขับรถเร็วเกินไปคิดอะไรไม่ออกเมาจนเสียสติฉันคิดว่าฉันคงเลี้ยวได้ตอนแรกฉันไม่เห็นคุณเลยอะหลังจากนั้นนะนะในชั่วพริบตามันก็เกิดขึ้น อืม นี่สินะที่เกี่ยวข้องกับมึงเนี่ยกูวนเวียนอยู่อย่างนี้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับร้านวะเพราะว่าฉันตายแล้วแต่คุณน่ะอยู่ในอาการโคม่าใช้เครื่องช่วยชีวิตและยังหายใจอยู่ตอนเนี้ยนายต้องรีบตื่นแล้วก็กลับไปกลับไปแล้วก็ปล่อยวางพวกนี้ซะแล้วก็เผชิญหน้ากับดีลอยซะ เสียงเดเมียนดังก้องอยู่ในหัวของฉันสิ่งที่เขาไม่ได้พูดฉันยังคงคิดถึงเหตุการณ์รถชนคิดถึงสิ่งที่ฉันอาจจะลืมไปแล้วฉันนึกขึ้นได้ตอนเดินกลับและพบว่าตัวเองยืนอยู่ริมทางเท้านึกถึงร้านเก่าๆอีกครั้งความรู้สึกมันหนักอึ้งเหมือนเหมือนร้านนั้นน่ะรู้ว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไป เหี้ยอะไรอะ ลีลอยโคดี้มาทางนี้สินายกลับมานี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะน่าจะเดาได้นะคุณกำลังเลือดออกอยู่นะอย่ากังวลไปเลยทุกอย่างมันเป็นไปได้ด้วยดีแล้วแหละทำไมหมายความว่าไงอะไรคืออะไรก็เพราะว่าฉันกลัวกลัวว่าไม่อยากอยู่คนเดียวอีกแล้วไงถ้าฉันให้เธอทำอะไรสักอย่างเธอคงจะอยู่ต่อบางทีอาจจะลืมไปเลยเหมือนที่ฉันทำตอนที่ใครบางคนเดินเข้ามาฉันคิดว่าฉันสามารถสร้างโลกเล็กๆที่ไม่ยอมปล่อยฉันไปได้คุณก็ปล่อยพวกเขาไปฉันไม่เคยรู้จริงๆว่าต้องยึดติดไว้อย่างไรนะฉันเคยมีครอบครัวนะแล้วก็มีชีวิตแล้วฉันก็มาตื่นขึ้นมาก็พบเป็นแบบนี้ร้านนี้ดูเหมือนร้านที่ฉันเคยเป็นเจ้าของเลยมันรู้สึกอุ่นๆคุ้นเคยและฉันคิดว่าบางทีที่นี่อาจจะเป็นที่ที่ฉันจะได้อยู่ตอนนี้ยังไงอะคุณไม่เหมือนคนอื่นนะโคดี้คุณถามคำถามคุณต่อต้านฉันเห็นบางอย่างในตัวคุณที่ฉันไม่ได้เห็นมานานความตั้งใจที่จะมีชีวิตอยู่ คุณสามารถตื่นได้แล้วนะตอนนี้ขออีกสักความช่วยเหลือได้ไหมบอกหลานๆของฉันว่าฉันรักพวกเขามาก ทำไมลุงดิ้นอย่างนั้นน่ะ Stonefall จบแล้วเหรอ ผมสรุปเรื่องราวแบบงงๆ ที่ผมเข้าใจแล้วกันนะก็คือ เราวนลูปครับผมก็คือเราถูกรถชนกับเดเมียนใช่ไหมแล้วก็น่าจะพุ่งชนลุงด้วย หรือเปล่าไม่แน่ใจ อืมก็เลยมีความผูกพันเกี่ยวข้องกันคือเดเมียนน่ะตายแล้วแต่เราอยู่ในอาการโคม่าลุงก็น่าจะตายแล้วเหมือนกันลุงเหมือนเป็นยมทูตยังไงไม่รู้อะบอกว่าทุกๆคนที่เข้ามาที่เนี่ยฉันพยายามที่ที่จะทำให้เขาอยู่ต่อภายในร้านแห่งเนี้ยเพราะว่าไม่อยากอยู่คนเดียวแต่ว่าเราอะเสือกต่อต้านเราไม่เหมือนคนอื่นไงที่แบบว่าเออทำไปเรื่อยๆแล้วอยากอยู่ต่อกับลุงโอเคครับก็จบไปแล้วกับเกมนี้คิดเห็นยังไงก็สามารถเมนใต้คลิปได้เลยนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย